แม่กับลูกมาเลยมามามา
เดี๋ยวพี่ไอ้ตั้มถอดเมมเหรอ ถอดเมมเหรอตามไปเลย ทำไมอะไรเนี่ย เก็บไว้ดูเองครับผม
เอาแล้วมันจะลบไหมเมื่อกี้ไม่ลบไหม
ไม่ลบไม่ลบ
เออเก็บไว้เก็บไว้ ถือว่า
ติดตามพวกเรานะคะได้ที่ช่อง YouTube The Inner Studio ค่ะ
อ่า
แพงไหมฮะ
ค่าเรียน
ไม่ค่าใช้จ่ายต่อเดือนแพง
ในการเรียนใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ใช่ใช่ครับพี่ใช่ฮะต่อเดือนเนี่ยแพงไหมฮะ
ใจใหญ่เหลือเกิน
ไม่แพงค่ะไม่แพง
ใจใหญ่เหลือเกินนะค่ารองเท้ายังไม่จ่าย
อะไรของมัน <laughs> ชุดอะไร หางมันหัก มันเจ็บหางมันเนี่ย นั้นใส่ให้ดีๆนะ
มันดื้อมันชอบกัดตัวนู้นตัวนี้
ใช่หางเจ็บ
ชอบกัดตัวนู้นตัวนี้ไง
ใส่ให้มันดี
ไม่ใช่ทำแกล้งมัน
ๆไม่ใช่ใส่อีกฝั่งนึงเจ็บหาง
ไม่ใส่ใส่แบบนี้ ดื้อไงใส่แล้วไม่ดื้อเลย โกะมันห่วงพี่ปิ๊ก ช่วยของโกะนะ